สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
กลับมาพบกันช่วงสองของคนเป็นข่าวนะครับยังคงอยู่กับผมเดชาครูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระและก็แขกรับเชิญของผมในวันนี้เรืออากาศเอกหญิงวาสนาวินาโทครับเจ้าของสองเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศเมียนมานะครับกลับมาคุยกับวาสนาต่อนะครับวาสนานี่เล่นกรีฑามากี่ปีแล้ว
ก็ถ้านับปีนี้ก็เป็นปีที่สิบแปดแล้วค่ะ
สิบแปด ปีในการเล่นกรีฑา
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าระดับครั้งแรกของเขาเนี่ยเยาวชนรายการไหน
อ่าครั้งแรกหนูเล่นกีฬาล็อกเล่ค่ะสมัยก่อนล็อกเล่ชิงแชมป์ภาคกลางคือแค่เฉพาะแค่ภาคกลางมาแข่งกันครั้งแรกเลยที่ได้สัมผัสสนามตาตั้นครั้งแรก
ฮะ อืม
คือที่สุพรรณค่ะ
อือหือ
เพราะว่าตัวเอเองนี่ซ้อมแต่สนามดินมาค่ะ
อืมสมัยก่อนนี่สนามดินตลอดนะฮะแล้วก็ขยับมาเป็นสนามตาตันลูกยางอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ปีขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงขนาดนี้ถือว่าจะเป็นเป็นรุ่นพี่แล้วล่ะ
ค่ะก็พูดแก่ที่สุดในทีมแล้วค่ะ
อย่างนั้นเลยนะครับเรียกว่าผู้อาวุโสในทีมอย่างนั้นว่านะฮะและ
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะจะจะพอสำหรับทีมชาติเมื่อไหร่
ตอนนี้ในแผนเอยัง ไม่คิดที่จะพอค่ะเพราะว่ายังอยากจะเล่นไปเรื่อยเท่าที่ตัวเองจะทำไม่ได้เพราะว่าพูดตรงๆนะคะเพราะว่าเอรักที่จะเล่นกีฬาค่ะ
อือหือ อืมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬานะฮะดังนั้นไอการที่จะบอกว่าจะจะให้เลิกเมื่อไหร่เนี่ยคงคงจะบอกว่าลำบากนะว่างั้นนะครับเล่นกว่าจนกว่าร่างกายไม่ไหวอย่างนี้ดีกว่านะครับตอนนี้ขออนุญาตถามอายุนิดหนึ่งคุณเออายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็อีกไม่กี่เดือนก็สามสิบสี่แล้วค่ะ
สามสิบสี่แต่ว่าตอนนี้ไฟในการเล่นกีฬายังเต็มเปี่ยม
ยังเต็มเปี่ยมค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับจากการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมาดูคู่แข่งในย่านอาเซียนไม่ว่าจะเป็นอินโดที่ว่าแข็งๆนะฮะเวียดนามมาเลเป็นยังไงบ้างที่เจอมา
ก็สำหรับสตาร์กีฬานี่ยังหาตัว ที่สูสีกับเราไม่เจอแต่ประเภทรถสี่ร้อยนี่คือเขาจะสลับกันมาเมื่อก่อนจะเป็นมาเลเซีย
อือหือ
ซึ่งตอนนี้มาเลเซียก็เลิกด้วยการอาการบาดเจ็บ
ครับ
แต่ตอนนี้มีน้องใหม่ขึ้นมาน้องเพิ่งอายุสิบแปดปีจากเวียดนามก็
อือหือ
อนาคตอีกสองปีข้างหน้าก็น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะที่จะเป็นคู่แข่งกับเรา
เนี่ยที่ที่เบียดกับเรามาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
คือ ก็คงจะเข้าใจนะครับว่าเขาเนี่ยก็ต้องศึกษา เอ มาเหมือนกัน
ค่ะ
เอ ก็ต้องศึกษาเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่คงจะต้องฟาดฟันกันอีกหลายหลายรายการแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะก็ดูแล้วนี่ก็จะมีเพียงแค่เวียดนามคนเดียวเท่านั้นที่จะมาเป็นคู่แข่งในรั้วสี่ร้อย
ใช่ค่ะ
สตาร์กรีฑาที่ตัดทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะก็อาจจะมีถ้าจะกลัวก็คือรุ่นน้องที่กำลังขึ้นมาอีกสองคนของของไทยอะค่ะ
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญคือตัวตัวตัวเราเองอะอาจจะแพ้ภัยตัวเอง
ก็อยู่ที่สภาพว่าจะจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับพูดถึงรุ่นน้องที่จะขึ้นมาแทนในอนาคตข้างหน้านะฮะยังไงก็ต้องผ่านรุ่นพี่ไปให้ได้แหละว่างั้นแต่ยังไงก็คงจะไม่ยอมง่ายๆนะฮะดูรุ่นน้องแล้วเป็นยังไงบ้างพอที่จะฝากอนาคตได้ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ถามว่าก็ หนูคิดว่าน่าจะฝากอนาคตกับรุ่นน้องได้ค่ะเพราะว่าขณะนี้น้องๆที่กำลังขึ้นมาสองคนก็คือสถิติเขาดีขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ
แต่ก็ ถามว่ายังดีไม่พอแบบในระดับซีเกมแต่ก็สามารถที่อนาคตก็สามารถที่จะดีดีได้เพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่ง จะมีน้องอีกคนนึงที่เพิ่งมาเล่นสตะเต็มตัวเพราะว่าแต่ก่อนน้องก็เป็นนักกระโดดสูงทีมชาติคือกระโดดสูงเยาวชนเก่ามา
อือหือ ครับ
ขึ้นมาเล่นเป็นสตะแต่ถามว่า คนที่น่ากลัวคือน่าจะเป็นน้องทั้งสองคนนี้แหละคือเขาต้องบี้กันเพราะว่าอย่างน้อยคือยังต้องต้องใครสักคนเนี่ยต้องมาแข่งกับเอในแมตช์ซีเกมอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืมนะฮะก็เรียนรู้ของเรียนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆว่างานนะครับเอ่อพูดถึงรุ่นน้องสองคนนะฮะและตัวของเอเองเนี่ยจะต้องมีการคัดตัวกันอีกหรือเปล่าในการแข่งขันเอเชียนเกม
ใช่ค่ะ อ่าเอเชียนเกมนี่คือ เขาจะดูจากเหรียญทองที่อ่านักกีฬาที่ได้หนึ่งในอาเซียนนะคะจากจากทองซีเกมเนี่ยน่าจะได้สิทธิ์โควต้าไปแข่งเอเชียนเกมเลยแต่ว่าถ้าพูดถึงสถิติน้องยังตอนนี้ยังสถิติน้องยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้า
ฮะ
มีแมตช์แข่งของประเทศอื่นที่เขารับรองสถิตินี่น้องก็สามารถน่าหนูคิดว่าน่าจะสามารถดันน้องผู้ใหญ่ก็น่าจะสามารถแบบผลักดันน้องเข้าไปแข่งเอเชียนเกมได้
อืมเอเชียนเกมเนี่ยแน่นอนว่าเอจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มหาหินเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องต้องทำให้ทำให้เรานี่ต้องมีการเตรียมพร้อมมากขึ้น
ก็ ต้องเตรียมพร้อมมากขึ้นอะเพราะว่าตอนนี้เมื่อตอนเมื่อ ต้นปีอ่าเมื่อปีที่แล้วไปแข่งชิงแชมป์เอเชียซึ่งมีเด็กใหม่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเราเจอญี่ปุ่นอินเดีย อุซเบย์คาซักนี่คือเรารู้แล้วว่านักกีฬาเขา รู้เขารู้เราแล้วแต่ตอนเมื่อ
อือหือ
ปีที่แล้วไปแข่งเราไม่รู้เขาเลยค่ะมาใหม่เลยหุ่นดีหุ่นดีมากแล้วก็
อืม
คือเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าแข็งแรงมากค่ะ
อือหือ
อายุเพิ่งยี่สิบ ยี่สิบปี
โอ้โห
หุ่นดีมากแล้วก็ ที่เอคาดว่าก็คือน่าจะเป็นจากหนูไม่แน่ใจว่าเป็นอุซเบย์หรือคาซักค่ะ
อือหือ
คือคู่แข่งก็คือน่าจะเป็นคนนี้หนึ่งหนึ่งที่จะต้องชิงกันหนึ่งในสาม
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นคู่ปรับเก่าคือญี่ปุ่น เพราะว่าจีนนี่ห่างหายไปนานแต่ก็ไม่แน่อาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้แต่ที่น่าน่ากลัวก็คือก็จะมีนี่แหละค่ะอุซเบย์หรือคาซักเนี่ยค่ะผมจำไม่ได้
อืม คาดคาดหวังยังไงในในเอเชียนเกมอีที่อินชอน
อ่า ถามว่าหนูหวังไหม หนูหวังที่จะได้หนึ่งในสามเหมือนกันค่ะแต่ก็ หนูก็ไม่กล้าพูดมากว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วหนูก็พูดอย่างนี้เหมือนกันหนูก็หวังหนึ่งในสามแต่ว่า
อือหือ
หนูก็พลาดด้วยด้วยพลาดด้วยตัวเองคือว่าแบบอยากจะทิ้งเขาหนีเขาให้ไกลที่สุดแต่ว่าพลาดพอพลาดปุ๊บ
อือหือ
จบหมดเลยทุกรายการ
อือหือ
แต่ครั้งนี้เอก็ คิดว่าจะไม่พลาดอีกแล้วจะทำแบบ ทำแบบไม่มีสติที่ดีที่สุดอะ
อืมครับผมนะฮะผมเชื่อว่าแฟนกีฬาชาวไทยที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ได้ชมนะฮะวาสนาวินาโทนะฮะแข่งขันซีเกมก็คงจะต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันต่อไปนะครับ ว่างอนาคตว่าหลังจากที่เลิกลาจากการเป็นนักกีฬาแล้วจะขึ้นชั้นเป็นโค้ชไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยาก อยากเป็นโค้ชนะเพราะว่า ด้วยใจรักอะเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาเสร็จปุ๊บอย่างเอไปแข่ง ไปแข่งกับรุ่นน้องอย่างแห่งชาติที่เพิ่งผ่านมานะแล้วก็ กีฬามหาลัยเกมนี่ก็เอก็ไปเป็นโค้ชให้ของมอกรุงเทพเพราะ
ฮะ
เวลาสอนเวลาลงสนามเงี้ยเอก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบเก่งหรือว่าอะไรคือเห็นน้องคนไหนไม่ดีเราก็จะเฮ้ยน้องอย่างนี้เงี้ยคือเหมือนแบบอยากช่วยน้องอยากสอนน้องคือด้วยความที่แบบด้วยด้วยคือเมื่อก่อนเราก็เป็นน้องอย่างน้องเขา
อ่าฮะ
มีรุ่นพี่เป็นทีมชาติมาแนะนำเราก็ดีใจเราเฮ้ยตั้งใจเราก็กลับไปพัฒนาบอกโค้ชโค้ชพี่เขาบอกอย่างเงี้ยกลับมาแก้ไขเงี้ยก็อาจจะถามว่าถ้ามีโอกาสได้เป็นโค้ชก็อยากมาเป็นโค้ชให้ในนามทีมชาติไทยด้วยเพราะว่าตอนนี้คือหน้าที่เอก็
เออ อ่าฮะ
รับจ็อบ <laughs> สอนเป็นช่วยผู้ช่วยโค้ชที่มอกรุงเทพอยู่ด้วยอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็อีกหน่อยก็คงจะขยับมาเป็นโค้ชทีมชาติแล้วล่ะนะครับอันนี้นี่ทางทางพี่แฝดนี่ได้มีการดึงทาบทามคุยกับเอบางอย่างเรื่องนี้
คือยังไม่ไม่ทาบทามอะไรเอค่ะเพราะว่าท่านทั้งสองรู้ว่าว่าหนูยังไม่เลิกเล่นค่ะ
<laughs> นี่นี่แสดงว่าซีเกมหนต่อไปที่ที่สิงคโปร์นี่ยังเจอเอแน่นอน
ยังเจออยู่ค่ะถ้า
ยังเจออยู่
ร่างกายยังไหวนะคะแต่ว่าเอพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ปกติแล้วนี่เอเป็นคนบ้าเรื่องเล่นกีฬามากต้องบอกแบบนั้นได้ไหม
ก็มีส่วนค่ะ
ออกกำลังกายทุกวัน
ทุกวันค่ะก็นอกนอกจากวันพักคือวันวันอาทิตย์ค่ะ
เออก็ยังยังมีก็ยังมีเวลาส่วนตัวในการจะไปทำนู่นทำนี่ยังมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองเหมือนกัน
ก็มีค่ะ
ปกติไปทำอะไรครับวันอาทิตย์ว่าง
วันอาทิตย์ว่างๆก็ไม่ไปนวดก็อาจจะไปเดินเล่นอย่างเงี้ยเดินเล่นในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ่ะที่หาที่ตัวเองง่าย
ๆอืม อืม
<laughs> หรือไม่ก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือนอนอยู่บนห้องค่ะ
อ๋อ
เพราะหลังจากการซ้อมก็คือไปไหนถ้าไปไหนไม่รอดแล้วก็คือแบบ ก็อยู่บนห้องอ่ะ
เอออกไปข้างนอกเนี่ยเชื่อเลยกันว่าอาจจะเจอแฟนกีฬาที่จำจำเอได้อาจจะพี่เอขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่เอขอถ่ายรูปหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดีใจไหม
ก็ดีใจค่ะที่ไปข้างนอกอย่างล่าสุดที่กลับมาจากซีเกมเอไปทำบุญที่วัด พาหลานๆกับ แม่ไปไปไปวัดก็ยังมีคนทักเฮ้ยคนนี้หรือเปล่าที่ได้เหรียญทองแล้วโกนหัวอะไรก็แบบเขาก็ถามเขาก็เถียงกันแล้วก็เถียงกันใช่ไหมคนบอกไม่ใช่ใช่ไหม
เออเออเออ
เราก็เดินบอกใช่ค่ะ เขาก็ขอถ่ายรูป
เออนะอันนี้เป็นเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับว่าในฐานะที่ว่าทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วมีคนจำเราได้อะ
ค่ะ
นะมันมันมันภูมิใจ เออครับผมในฐานะที่ว่าเคยเล่นกีฬามาตั้งแต่ในสมัยเด็กๆแล้วล่ะจนกระทั่งถึงรุ่นขนาดนี้นะฮะ ผ่านยุคผ่านสมัยมาเยอะเปรียบเทียบนักกีฬาสมัยก่อนกับสมัยนี้ต่างกันขนาดไหน
ต่างกันมากค่ะเพราะว่าสมัยก่อน พูดตรงๆนะคะก็สมัยก่อนก็คืออาจจะเป็นทั้งเรื่องเงินด้วยแต่ว่าพวกเอเล่นกันมาแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรแต่สมัยเนี้ยคือมีทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเข้ามาช่วยนักกีฬาก็ทำให้นักกีฬามีกำลังใจขวัญและกำลังใจมากยิ่งขึ้นก็ต้องขอขอบคุณทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนกีฬาเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราไม่มีเลยอะ ก็ตามมีตามเกิดก็มีแต่ทางสมาคมไปหาสปอนเซอร์มาช่วยดูแลทีมอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ได้มีพวกทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนก็
อืม
สามารถที่จะส่งเสริมนักกีฬาให้ ไป อ่าฝึกซ้อมต่างประเทศได้ต่างจังหวัดได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรียกว่าแรงแรงหนุนสมัยก่อนสมัยนี้คนละเรื่องกันเลย
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนนี่โอ้โหแบบซ้อมกันไปตามมีตามเกิด
ใช่ค่ะ
นะแต่สมัยนี้โอ้โหเรียกว่าใครนู่นก็มาหนุนนี่ก็มาหนุนนะฮะทำให้ผลงานมันดีขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับผมท้ายนี้ครับอยากให้เอฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยที่ติดตามและให้กำลังใจเอสักหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่คอยติดตามเอมานะคะก็ครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะมีกีฬา เอเชียนเกมคือแมตช์ใหญ่ของแมตช์หนึ่งของประเทศไทยที่จะ พานักกีฬาไปบนเวทีแห่งนั้นก็ขอให้ติดตามชมผลงานด้วยนะคะ
นี่นะครับผมนะครับวันนี้เวลาของรายการคนเป็นข่าวมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ผมเดชาครูรัตนเวชและก็เรืออากาศเอกวาสนาวินาโทครับกราบลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ